พูดอะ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 พวกเจ้าเบิ้งดูพุ่นสี่คูณร้อยเด้พี่น้อง น้องเพชรติว่าต้องห่วง ซ้อมเดินแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินเดี๋ยวยายจะพาเดินดูบ่เจ้าบ่เสียแต่เบิ่งได้ เขาทำเป็นแล้ว ดูนะคะคอยดูนะคะเดี๋ยวยายจะพาทำแป๊บหนึ่ง ก่อนนอนนะคะ อันนี้มุกเจ้าว่าผู้ใดนี่ยำแงกๆ น้องเพชรได้นี่ เดี๋ยวเบิ้งเขาว่ามันหนาน้องพลอยเบิ้งนะ ทานี่มันคือหนาน้องพลอยแต่เบิ้งไง นะ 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 ขั้นแขวแม่เพิ่นซื้อมาให้กัดอันนี้เห็นมันนี่เขาจะกัดนั่นสิ เห็นเขาขั้นแขว โอ้
ตาไปทำไป
เดินแบบค่ะมา
ไปให้ตาให้ตา
มาจับมือกันค่ะ
เดินแบบก่อนเดี๋ยวตาทำให้ดู
เดินค่ะเดินเดินก่อนเดินแล้วยิ
นะ เรือเรือเรือ้เรือเรือ
ม จ้ายิ้มค่ะยิ้ม มายิ้มแล้วหมุนค่ะหมุนหมุนหมุนเอาหมุน <laughs> เห็นกล้องคอย
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนทางนี้
มันมันวิสัยละอันนั้นมันกลมๆมั้งหัน
บอกว่าไปดีด้วย
เขาว่ายางให้มุกเจ้าเบิ้งซ้ำ ขอญาตมุกเจ้าได้เบิ้งเหมือนเศร้าพุ่นละ
งอเงี้ยหนึ่งงอเนอะ
อืม
ตลับอ่างี้งี้
เขาเจ้ากันถาเบิ้งนี่คุณนะ
นี่ครับว่าดูตลับ
มา มาใครจะเดิน มีมีใครเดินไหมหรือว่าปิดสวิตช์ละ โอ้ เล่นบักหมุนอ้อม อุ้ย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 โอ้เล่นท่านี่บ่นี่ เอา
ขอบคุณครับ
เอา
ขอบคุณครับ
เอาเอาเล่นท่านี่บ่นี่เอาหมุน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 เอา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 ท่านี่ก็มีบ่ เอาหมุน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 ท่านี่ก็มีบ่ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยมาแมนโอ้ มันขึ้นโต๊ะด้วยน่ะ เขาจะไปขึ้นโต๊ะด้วยน่ะ ไม่ได้เลยน้องเพชร ฉลาด ฉลาดคัก เบิ้ง เรียนที่สู้บ้านี่เบิ้งมึงเจ้าเบิ้งมานี่นั่น นั่นทานท่านในแบตแบตท่านในเหมือด <laughs> เจ้าว่าขึ้นได้แล้วดินี่ ขึ้นเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็ขึ้นทั้งโต๊ะ น้องพลอยบ่ขึ้นเด้ น้องพลอยบ่เก่ง แต่ว่าน้องเพชรนี่สุดยอด